ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิวเป็นแบลงค์กันปืนเสียงเปล่ายี่ห้อ Ekol นะครับรุ่น ALP 2 นะมาพร้อมกับปลอกกระดาษแบบนี้นะครับด้านในก็จะเป็นกล่องเคสนะอ่าเปิดกล่องขึ้นมานะครับผมก็จะเจอกับตัวปืนนะฮะซึ่งจะมีคู่มือมาให้นะครับคู่มือแบบนี้นะครับมาดูตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็นเป็นแคตตาล็อกนะครับโบชัวเรียกกิเลสนะฮะคือมันจะมีปืนหลากหลายประเภทนะครับที่ยี่ห้อนี้ทำแต่ว่าในบ้านเราไม่มีขายนะครับก็คนที่ได้ของไปก็ไปดูเรียกกิเลสเล่นๆนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวใบคู่มือนะครับผมซึ่งจะมีแค่นี้เองนะฮะมีบอกสเปคปืนนะครับใช้กับกระสุนเก้าม พี เอ เค นะครับบรรจุกระสุนได้สิบสี่บวกหนึ่งนะตัวเล็กแต่บรรจุกระสุนได้เยอะมากแล้วก็มีสเปคบอกประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนไดอะแกรมของตัวปืนเท่านี้เลยนะครับเนี่ยคำเตือนแค่นี้เลยไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยผมก็เลยต้องมาทำรีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกวิธีการถอดประกอบวิธีการใช้งานนะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวปืนนะครับ ขอนำกล่องแล้วก็อุปกรณ์ออกก่อนแล้วกันนะครับจะได้เห็นตัวปืนกันชัดๆตัวปืนรุ่นนี้ก็จะเป็นล็อตยุโรปนะครับซึ่งจะมีปลายปากนี้เป็นสีส้มนะฮะทำให้รู้ว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธแต่ถ้าว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะครับใช้น้ำยาล้างเล็บล้างออกได้ทันทีนะฮะมันเป็นแค่สีแต้มไว้เฉยๆนะป้ายไว้ให้รู้ว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับลำกล้องตันนะครับมีเหล็กกั้นข้างหน้าอ่าตัวปืนเป็นปืนที่ผมชอบมากนะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าขนาดมันกำลังดีนะครับจับถือก็เต็มไม้เต็มมือกระชับมือมากๆนะฮะมีความสลิมนะครับเนี่ยเพียวบางมากเลยนะวัสดุของเขาด้านล่างก็จะเป็นเฟรมโพลิเมอร์นะครับชุดยิงภายในไกต่างๆนี้จะเป็นโลหะนะครับแล้วก็ชุดด้านบนนะครับสไลด์ต่างๆลำกล้องก็จะเป็นโลหะเช่นกันนะครับทำออกแบบมาได้สวยนะครับมี marking Ekol ALP 2 ใช้กระสุนเก้าม พี เอ เค ตรงนี้นะฮะแล้วก็สไลด์ตัวนี้จะเป็นสีเงินเงาโครเมียมซึ่งความเงาของมันก็ต้องหมั่นเช็ดหน่อยนะครับมันจะเป็นลายขี้มือง่ายๆถ้าเราจับโดนนะฮะนี่เราก็ต้องหมั่นเช็ด จะเงาวิ้งแบบนี้เลยนะครับเงาเป็นกระจกเลยมีลาย serration หน้าหลังมาให้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลยฝั่งขวาก็จะมีขอล้างปลอกสองชิ้นนะครับสไลด์เป็นแบบเปิดโล่งนะครับแบบสไตล์ปืนบาเรต้านะฮะนี่เห็นไหมเปิดโล่งทำให้ปืนไม่ติดขัดนะครับเวลายิงก็สามารถยิงรัวๆได้สบายเลยนะฮะ ตรงนี้ด้ามจับก็จะเป็นลาย checker แบบพิเศษนะครับมีทำการลื่นมาให้นะคล้ายๆกับกระดาษทรายนี้สามบั้งนะครับด้านหน้าจะมีร่องนิ้วบางๆนะครับจับถือกระชับมือด้านหลังก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับเป็นลายตรงฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นลายคล้ายๆกระดาษทรายนะครับสามบั้งมาให้ด้านหน้าก็จะเป็น คางปืนนะครับมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมพวกไฟฉายเลเซอร์นะครับนำมาติดได้เลยเป็นขนาดไซส์มาตรฐานนะฮะมีลาย checker ด้านหน้าของตัวโก่งไกโก่งไกเป็นแบบโก่งไกแต่งนะครับมีการปากเว้าแบบนี้นะฮะ หน้าไกก็สวยงามนะครับสามารถยิง double ได้นะ double เหนี่ยวไกนกสับทำงานนะครับหรือว่าจะยิงแบบซิงเกิลก็คือขึ้นลำง้างนกนะครับตัวไกก็จะลดลงมาประมาณนี้เหนี่ยวไกแต่เบาๆนะครับถือว่าเป็นปืนที่ใช้งานได้คุ้มค่ามากนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะมีศูนย์เล็งหน้าหลังมาให้นะครับผม แมกกาซีนบรรจุได้เยอะนะเห็นแค่นี้สิบสี่นัดเลยนะครับผม แล้วก็ยิงหมดสามารถค้างสไลด์ได้อ่าประมาณนี้นะครับ มาดูน้ำหนักกันบ้างน้ำหนักโดยรวมของตัวปืน น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่เพียงห้าร้อยเก้าสิบอ่าเก้าสิบเอ็ดกรัมนะครับถือว่าน้ำหนักกำลังดีสไตล์ปืนพกซ่อนนะ ถือว่าเป็นปืนที่โอเคเลยแหละน้ำหนักแบบนี้จับถือได้นานๆนะครับพกซ่อนก็รู้สึกว่าสบายนะครับผมนะน้ำหนักเบาแล้วก็เป็นงานแบบงานเนี้ยบนะสำหรับค่าย Ekol เนี่ย ถือว่าตัวนี้งานเนี้ยบมากนะรายละเอียดปืนต่างๆนะครับเก็บมาได้ดีอ่ะ มาดูขนาดลำกล้องกันบ้างนะครับลำกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ สามจุดหก นิ้วนะฮะความยาวโดยรวมก็จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด นิ้ว กว้างก็โหตัวนี้สลิมมากนะฮะเพียวบาง จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้วประมาณนี้นะฮะ วิธีการใช้งานนะครับผมหนึ่งเลยปลดแมกกาซีนออกมา เราสามารถเติมกระสุนได้นะครับเป็นลูกเก้าม พี เอ เค ทั้งสามแบบเลยมีทั้งแบบปลอกทองนะครับซึ่งจะไม่มีหัวกระสุนนะมีแต่เสียงเปล่าตัวนี้หน้าตัดก็จะกว้างนะครับด้านหลังเป็นแก๊ปแบบนี้ใส่ให้ถูกด้านนะครับด้านหน้าต้องเป็นสีเขียวด้านหลังต้องเป็นแก๊ป ปลอกเงินนะครับรูจะเล็กแล้วก็หัวมีความโค้งมนนะฮะด้านหลังจะเป็นแก๊ปขนาดใหญ่ แล้วก็ปลอกเงินแบบหกร้อยบาร์ตัวใหม่นะครับหน้าตัดก็จะกว้างขึ้นมีการทำ taper สีก็จะเป็นสีเงินด้านนะครับด้านหลังจะเป็นแก๊ปสีทองแบบนี้ อ่าบรรจุได้นะฮะแล้วก็จากนั้นใส่แม็กซีนเข้าไปปึ๊บ ขึ้นสไลด์ ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงเหนี่ยวไกนะครับยิงปังปังปังนะฮะโอเคมันก็จะมีการคัดปลอกแบบนี้นะฮะ ลูกหมดก็ค้างสไลด์ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปสาธิตวิธีการยิงจริงๆให้ดูเลยนะครับ ทดสอบยิงนะครับ แบลงค์กัน Ekol ALP สอง นะฮะวิธีใช้งานนะครับปลดแมกกาซีนออกมานะฮะ นี่แมกกาซีนของเขาใช้กับกระสุนแบลงค์กันนะครับปืนเสียงเปล่าผมจะทดสอบเป็นลูกปลอกเงินนะฮะสักสามนัดนะ นะครับใส่เข้าไปด้านหน้าต้องเป็นจุกสีเขียวนะครับด้านหลังเป็นแก๊ปแบบนี้ ลำกล้องตันนะครับมีเหล็กกั้นภายในนะ ขึ้นสไลด์ปึ๊บปล่อย ลองยิงดูนะครับ โห รัวสะใจมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับลูกหมดคาสไลด์ได้นะฮะ วิธีการถอดล้างปืนนะครับ Ekol ALP 2 ก็ หนึ่ง ปลดแมกกาซีนออกมานะครับเคลียร์ปืน ลั่นไกทิ้งในทิศทางที่ปลอดภัยปึ๊บโอเคปืนปลอดภัยแล้วนะฮะรุ่นนี้ถือว่าเป็นปืนที่ถอดง่ายนะครับโดยการบิดตัวตัวลูกบิดลงมาแบบนี้นะฮะแล้วก็สามารถดึงตัวสไลด์ถอยหลังยกขึ้นค่อยๆปล่อยนะครับแบบนี้ได้เลยนะถือว่าเป็นปืนที่ถอดง่ายนะครับแล้วก็ตัวตัว guide rod ของเขากับตัวบูทนะครับเป็นชิ้นเดียวกันทำให้เราไม่ต้องงงนะฮะถอดตัวสลักออกมาได้เลยโอเคมีเท่านี้นะครับสำหรับชิ้นส่วนต่างๆของเขามีตัวเฟรมล่างนะครับชุดยิงนะฮะตัวแมกกาซีนสปริง guide rod ตัว guide rod ตัวถอดปืนนะครับ takedown แล้วก็สไลด์เท่านี้เลยง่ายได้นะครับ สำหรับปืนนะครับตัวเฟรมปืนกับตัวลำกล้องปืนนะครับจะถูกยึดติดกันในส่วนนี้ของแบลงค์กันทุกตัวนะครับเพื่อป้องกันการนำไปดัดแปลงนะฮะเขาก็เลยออกแบบมาให้ชุดยิงนะครับติดกันแบบนี้เลยนะครับโอเคแม่เหล็กดูดดูดติดนะฮะ ก็ลำกล้องดูดติดนะครับแต่ว่าดิดติดจากเหล็กกั้นภายในนะครับตลอดแนวลำกล้องปืนก็จะมีเหล็กกั้นนะครับทำให้ดูดติดนั่นเองตัววัสดุของตัวนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับแต่ไม่ใช่เหล็กแท้นะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมสะพานไกมีความหนานะครับเป็นโลหะนะ ขาเตะปอกเป็นเหล็กแท้ทั้งก้านนะครับผม อ่าอันนี้เป็นโลหะแต่ไม่ใช่เหล็กนกสับอ่านกสับเป็นเหล็กนะครับผมนกสับเป็นเหล็กเขาฝังเหล็กไว้ตรงด้านในนะฮะอ่าก็คือชิ้นส่วนที่ต้องการความแข็งแรงนะครับตัวแขวนสไลด์ก็เป็นเหล็กนะครับยกปืนลอยได้เลย อ่า อันนี้ไกก็เป็นโลหะนะครับแต่ไม่ใช่เหล็กแท้มีตัวแขวนสไลด์นะครับด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บโพลิเมอร์นะฮะอ่าประมาณนี้ ส่วนตัวแมกกาซีนอันนี้เป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับผมแข็งแรงทนทาน guide rod ไม่ใช่เหล็กนะครับตัวถอดไม่ใช่เหล็กตัว สไลด์นะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับแต่เอาเป็นโลหะนะนี่เสียงดังแล้วก็ตัวแขวนสไลด์นะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเขาจะฝังเป็นเหล็กมานิดนึงนะฮะตรงบริเวณที่แขวนสไลด์ทำให้ตรงนี้จะมีความแข็งแรงนะครับกว่าปืนรุ่นอื่นนะตัวนี้อ่าแล้วก็ตรงชุดยิงนะครับตัวนี้ ห้องเข็มไม่ใช่เหล็กนะครับแต่ว่าเข็มแทนชนวนเป็นเหล็กนะแม่เหล็กดูดติดนะครับผม อ่าตัว ขอล้างปอกตัวนี้เป็นเหล็กนะครับแม่เหล็กดูดติดลอยได้เลย เวลาที่เราจะล้างปืนรุ่นนี้นะครับผมเราก็จะใช้เป็นน้ำยาทีบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะฮะแบบนี้ในการล้างไม่มีกลิ่นป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าวดินปืนไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์นะฮะสามารถฉีดล้างปืนจริงได้นะครับผมมีผ้าแถมไปให้ อ่าผมก็จะล้างให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ฉีดเข้าไปในบริเวณที่มีเขม่านะครับเยอะก็จะเป็นลำกล้องปืนนะชุดยิงต่างๆเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเป็นคราบสีดำๆนะครับโผล่มาเราก็จะใช้เป็นแส้นะครับในการขัดในลำกล้องปืนแบบนี้นะครับพวกเศษเขม่าก็จะหลุดออกมาเลยจากนั้นเราก็จะฉีดซ้ำเพื่อล้างนะครับล้าง แล้วก็ใช้ผ้านะครับในการเช็ด เท่านี้ปืนก็สะอาดนะครับผมพวกเขม่าก็หลุดออกไปเลยนี่นะครับเรียบร้อย ส่วนของตัวสไลด์นะครับ ในห้องเข็มมันก็จะดำนะครับมีเขม่าติดเราก็จะฉีดเหมือนกันแล้วก็ใช้แส้นะครับขัดเห็นไหมแป๊บเดียว ออกมาง่ายดายนะครับน้ำยาตัวนี้ ไม่มีกลิ่นนะฮะ อ่าจากนั้นเราก็ฉีด เรียบร้อยนะครับ สะอาดกลับมาขาวเหมือนใหม่เลยนะครับนี่ เรียบร้อย โอเคมาดูวิธีการประกอบกลับกันบ้างนะครับผม รุ่นนี้ถือว่าเป็นปืนประกอบง่ายนะฮะ เราก็จะประกอบกลับโดยการใส่ลูกบิดลงไปก่อนตัวเทคดาวใส่ไปแล้วมันจะอยู่ในทรงแบบนี้นะฮะทรงแบบนี้ตะแคงไว้อ่าเราใช้นิ้วกดไว้ แล้วก็ใส่ประกอบตัวนี่นะครับสปริงไกหลอด ใส่กลับเข้าไปตัวนี้ง่ายนะฮะใส่เข้าไปตามทรงมาเลย จากนั้นก็ ใช้ตัวสไลด์นะครับประกอบฝั่งนี้ ดึงถอยหลังพับลงแล้วก็บิดลูกบิดกลับ ลองเช็คดูลั่นไกทิ้ง อ่าใส่แมกกาซีนถ้ามันค้างสไลด์ได้แสดงว่าประกอบเสร็จนะครับแบบนี้อ่าโอเคนะครับปืนก็ประกอบง่ายล้างง่ายนะครับรุ่นนี้มีขนาดที่กระทัดรัดแล้วก็ผมทำคลิปนี้ไว้นะครับผมตั้งแต่คนเล่นไม่เป็นนะฮะก็สามารถเล่นเป็นดูในคลิปเดียวเลยนะครับผมมีการถอดให้ดูนะครับทำความสะอาดปืนสเปคของตัวปืนยิงให้ดูนะฮะโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องของเรานะฮะสำหรับปืนรุ่นนี้ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ